สวัสดีครับ พบกับนัทนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Isuzu King ยนต์สาขาสามแยกปากธงชัย จังหวัดนครราชสีมานะครับ โชว์รูมของเราก็ตั้งอยู่ในอำเภอเมืองนะครับ ถ้ามาจากทางสระบุรีวิ่งถนนเส้นมิตรภาพนะครับ วิ่งเข้ามาที่โคราชนะครับ ก่อนจะถึงในตัวเมืองโคราชนะครับ ก่อนจะเลี้ยวซ้ายบายพาสไปทางขอนแก่น ก็จะพบโชว์รูมตั้งอยู่ริมถนนใหญ่เลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามของโชว์รูมก็จะเป็นศูนย์ค้าส่งนะครับสำเพ็งโคราชนะครับ ถ้ามาไม่ถูกโทรหาผมได้ที่เบอร์นะครับ 0895220077 นะครับ หรือท่านที่อยู่ไกลนะครับ ไม่สะดวกมาชม หรือว่ามาพูดคุยรายละเอียดที่โชว์รูม เรามีบริการออนไลน์นะครับ รับจองออนไลน์นะครับ แล้วก็ไฟแนนซ์บริการถึงบ้านท่านฟรีนะครับ แล้วก็ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศไทยไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม วันนี้นะครับเรามีรถกลับมาจากอู่ต่อตัวถัง 1 คันนะครับ เป็นรถรุ่นเล็กที่สุดนะครับ ในบรรดาตระกูลรถบรรทุก Isuzu นะครับ หรือเป็นน้องเล็กในตระกูลเอลนั่นก็คือรถบรรทุก 4 ล้อ NLR รายละเอียดของรถรุ่นนี้นะครับ แล้วก็ต่อตัวถังมาเป็นอะไร เดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับผม ไปชมกันเลยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับน้องเล็กของเรานะครับ เป็นรุ่นเล็กที่สุดในบรรดารถบรรทุก Isuzu นะครับ เป็น 4 ล้อกลาง NLR Lite รุ่นนี้นะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่ 104 แรงม้านะครับ ในรถบรรทุก 4 ล้อขนาดกลางของ Isuzu นะครับ ก็จะมีให้เลือกด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ คือรุ่น NLR Lite 104 แรงม้า กับ NLR 130 แรงม้านะครับ ก็จะเป็นเครื่องยนต์คนละบล็อกกันนะครับ แต่ความจุ CC อยู่ที่ประมาณ 3,000 CC เท่ากันนะครับสำหรับลูกค้าที่เน้นการขนส่งที่ขับขี่ในเมืองนะครับคล่องตัวเข้าซอยครับแคบสะดวกนะครับ แล้วก็มีความประหยัดน้ำมันนะครับ ใช้งานไม่โอเวอร์โหลดมากนะครับ ในการบรรทุกตัวนี้ก็อยู่ราวๆ 2-3 ตัน ถ้าไม่เกินนี้นะครับ ก็ตัวนี้ฮะสามารถใช้งานได้อย่างเหมาะสมลงตัวเลยทีเดียวนะครับ รถ 4 ล้อกลาง ของ Isuzu นะครับไม่ว่าจะเป็น NLR Lite หรือ NLR 130 แรงม้าก็สามารถที่จะ นำมาจดทะเบียน แบบรย3นะครับหรือว่าเป็นแบบรถป้าย พื้นขาวตัวหนังสือสีเขียวแบบรถปิกอัพนะครับแล้วก็ ผู้ขับขี่ก็ใช้ใบขับขี่รถเก๋งหรือรถปิกอัพแบบปกติได้นะครับ ไม่ต้องไปทำใบขับขี่ใหม่เป็นประเภทบ2หรือท2นะครับ ไฟหน้าจะเป็น multi-reflector นะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ด้านบนนะครับส่วนด้านล่างที่กันชนก็จะมีไฟตัดหมอก2ดวงนะครับ กระจกมองข้างถ้าเข้าที่คับแคบนะครับก็สามารถพับได้นะครับ เพื่อที่จะ หลบ ให้สามารถเข้าที่แคบได้อีกนะฮะทั้งสองฝั่งก็สามารถพับได้เหมือนกัน นะครับ ให้ดูด้านหน้านะครับ กระบะความยาว อยู่ประมาณที่3เมตรครับ ความกว้างของตัวกระบะก็ อยู่ที่ประมาณ1เมตร70เซนติเมตรนะครับ มาดูภายในกันบ้างนะครับ พวงมาลัยนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ไม่มีแอร์แบ็กนะฮะ เข็มขัดนิรภัยมีเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับ ชมความสวยงามของหน้าปัดหน้าจอกันบ้างนะครับเวลาเปิดไฟก็จะเป็นไฟสีขาวนะครับไม่แยงตา ก็ดูสบายตาเลยทีเดียวนะครับ ถัดมานะครับ ที่เห็นแปลกใหม่ก็คือเครื่องเสียงนะครับเครื่องเสียง จะเปลี่ยนมาใช้ของ Sony ละสีสันสวยงามเลยทีเดียวดูจากวิดีโออาจจะไม่สวยเท่าไหร่สีอาจจะเพี้ยนนะครับ แต่ดูตัวจริงที่ผมดูอยู่ในรถนี่สวยงามมากนะครับ จะเป็นแสงสีแดงออกแนวสปอร์ตเลยทีเดียว เดี๋ยวว่างๆค่อยมาเจาะลึกกันนะครับว่า ใช้งานโหมดอะไรได้บ้างนะครับ แล้วจะมีบลูทูธหรือเปล่าไว้ติดตามชมในคลิป ต่อๆไปนะครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศเหมือนเดิมครับ ภายในก็นั่งได้3ที่นะครับ คนขับ1นะครับแล้วก็ด้านข้างคนขับก็จะนั่งได้อีก2คนนะครับ ก็เวลาไปส่งของที่ต้องยกของเยอะหรือว่าของหนักอะไรนะครับก็สามารถ ไปด้วยกันรวม3ท่านนะครับ ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องโดยสารนะฮะ กระจกไฟฟ้า ฝั่งประตูคนขับเขาควบคุมการเปิดปิดกระจกได้ ทั้ง2บานนะครับแล้วก็ ระบบล็อกประตูเป็นเซ็นทรัลล็อกนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดล็อกฝั่งคนขับนะครับ ประตูฝั่งคนนั่งก็จะเปิดไปด้วยนะครับ นะฮะ พอปิดล็อกฝั่งคนขับ ฝั่งคนนั่งก็ปิดไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะครับ มุมมองภายในกระจกหน้าบานใหญ่นะครับให้ทัศนวิสัยที่ดีนะครับในการมองไปข้างหน้า แล้วก็มองไปด้านข้างนะครับก็เสา A ก็จะมีขนาด ไม่ใหญ่นักนะครับไม่กีดขวางสายตานะครับก็สามารถ มองซ้ายมองขวาได้อย่างปลอดภัยทัศนวิสัยดีเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ไม่อึดอัดนะครับภายในห้องโดยสาร สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ รถ4ล้อนะครับ ที่เป็นสไตล์รถบรรทุก ให้ความคล่องตัวในการขนส่งในเมืองแล้วก็ขับขี่ไม่ติดเวลาใช้ใบขับขี่แบบปกติได้นะครับก็เป็นตัวเลือก ที่น่าสนใจแล้วก็ทาง Isuzu ผลิตออกมาเพื่อที่จะตอบโจทย์ในสิ่งเหล่านี้นะครับ ให้กับลูกค้าได้เลือกใช้งาน ได้อย่างเหมาะสมแล้วก็มีความปลอดภัย มากกว่าไป โหลดน้ำหนักมากๆสำหรับการใช้ปิกอัพนะครับส่วนเรื่องความคล่องตัวหายห่วงได้เลยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่หน้ารถถึงท้ายรถ สั้นกว่าปิกอัพอีกนะครับยังไม่ถึง5เมตรปิกอัพจะ5เมตรกว่าๆ เพราะฉะนั้นหายห่วงเรื่องความคล่องตัวเลยนะฮะ ส่วนกระบะก็มีความยาว ที่มากกว่ารถปิกอัพนะครับ คร่าวๆก็สามารถบรรทุกไปได้มากกว่ารถปิกอัพประมาณ1เท่าครึ่งหรือ2เท่า เลยทีเดียวนะครับ สนใจ ติดต่อได้ที่เซลนัทนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0895220077 นะครับให้คำปรึกษาฟรี บริการ จัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านนะครับแล้วก็ส่งมอบรถให้ฟรีถึงบ้านเช่นกันนะครับฝากกดติดตามนะครับ และก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ทางเซลนัทนะครับ ช่อง Isuzu Truck for Sale นะครับจะได้ นำรถ บรรทุก Isuzu รุ่นต่างๆมาให้รับชมกันตลอดนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนตัวถังแบบไหนนั้นก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่ครับ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ